เห็นว่าลิ้นทองมาอ้อนเธอยืนก่อยคอยเก้อเกี่ยวกาด วันนี้ระว่า จะอารวาสมึงจะต้องวาดจำไว้ ให้ยอมอะไร ยอมได้ตลอดต้องมาดูมันกอดมันเกี่ยว โชว์ความหวานซึ้งเดี๋ยวจะอึ้งถึงเสียวเพราะหญิงสิ่งเดียวไม่ได้ ไม่ไหวแล้วเว้ยบอกเลยวอนต้องตบให้นอนช้ำใน
เอา มันเรื่องอะไร
ท่านพี่
ตบหน้าไหม
นี่คืออะไรกัน เราทั้งสองคือพี่น้องร่วมสายเลือด แต่เหตุต้องหอกเรา
วลินทร์ เจ้ากล้ามากกล้าต่อปากต่อคำกับพี่ เจ้าไม่รู้หรือยังไงว่า อนาคตในภายภาคหน้า พี่จะขึ้นเถลิงได้ แทนพระบิดา เพราะอักษรจอ ที่อยู่บนใบหน้า มันก็บ่งบอกอยู่แล้ว จอคือเจ้า เจ้าคือจอ จอคืออะไรวะ
จอคือกระเจียว
เฮ้ย ไอ้ชิบหายเล่นโล่งดีว่า
มึงไปสอนมาเรื่องอะไรเนี่ย
อ้าว เฮ้ยไม่เคยสักทีนะมุกจังไรอย่างนี้ผมไม่เคยเล่นแล้ว
เด็กมันถึงได้จังไรติดมึงนี่ไง
นี่แจ๋วว่ากระเจียวแน่นดีจังเลย
ใช่สิ เจ้าคงจะไม่รู้ความจริงว่า แท้ที่จริงแล้ว เราสองหาใช่พี่น้องกันไหม มึงจงรู้อยู่แก่ใจว่า มึง มันไอ้เพชรต่างสีมณีต่างแสง ลูกไอ้ควายหลงฝูง
พ่อเถิด
ไอ้เพชรต่างสีไอ้มณีต่างแสงลูกไอ้ควายหลงฝูง
วรินทร์
มึงไม่ต้อง
ทนไม่ได้ที่ถูกสุรทิน ชี้หน้าด่า
มากไปหรือเปล่า ที่เจ้า เอ่ยปาก เปิดทาง ทางขากปากถอย จะสั่งสอนพี่ ที่ปากพลอย พูดลอยๆเลวไหล
คงเป็นวจี จี้จุด แน่แท้ที่สุดทุกสิ่ง เป็นแค่ กาดำอย่าทำสะดินหรือมึงรับ ความจริงไม่ได้
เชื่อทิพย์มนทาอย่าประหารใจเย็น นไว้ รินทนปิดหู ปิดตา อย่าไปต้อนอย่าให้ความใจร้อน รุกร้าย
แน่ใจเข้ามา
อย่านะ
ช้าทำไม หรือมึง นั้นไม่ สามา
จะสั่งสอนพี่เวน
รถ
จะเล่นให้หวาดฟันเสียให้เลือดสาดมันใส
ฝีมือมึงมีเต็มที่ไอ้ดำ
มึงก็หยุดละหำไอ้แห้ง
จะแทงไอ้ดำให้น้ำเลือดไหลแดง
แห้งจะ แข็งแรงเท่าไร ถ้ามึงมีแรง ก็แทงกูเลย
เรื่องแทงกูไม่เคยแพ้ใคร
อย่าทะเลาะกันเลยเพคะ
เฮ้ยห้ามเลยห้ามเลยช่วยห้ามหน่อย
พอรินทร์
อย่าทะเลาะกันเลย
รู้ว่าไปเถอะครับ
ห้ามจริงเฮ้ย
สู้ไม่ได้ก็ล่าถอย
โอ้
สุรทินก็ตามไปครับ
ตีกันใหญ่แล้วกู